สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแบงค์นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวน้ำหอมแต่จะมาทำความรู้จักกับทุกคนนะครับเพื่อเป็นการ แนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักที่ผ่านมาผมไม่เคยแนะนำตัวว่าผมเป็นใครผมไม่เคยพูดว่าผมมาจากไหนผมไม่เคยที่จะ present ตัวเองผมพูดเลยแล้วผมก็ ไม่กล้าที่จะ present ตัวเองเพราะไม่รู้จะอะไรมา present สิ่งที่ผม present มาตลอดก็คือการทำคลิปครับผมชื่อแบงค์นะครับอายุ30ปีนะครับผมช่องทางการติดตามอีกที่หนึ่งก็คือ IG ของผมแบงค์ซ่าแบดบอยซึ่งก็จะเป็นเรื่องจิปาถะในชีวิตของผมนะครับรูปต่างๆผมชอบถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย งานอดิเรกผมก็ นี่แหละผมเป็นคนชอบดมน้ำหอมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลาแล้วก็มีตุ๊กตากระดาษด้วยนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งอาจจะมีคลิปตุ๊กตากระดาษมาให้ดูนะครับนั่นแหละนี่คือ ชีวิตส่วนตัวของผมที่ผมจะเล่าให้ฟัง ผมทำคลิปนะครับครั้งแรกคลิปลง YouTube เป็นคลิปรีวิว เกมนะครับเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วตอนนั้นผมก็ทำเล่นๆทำเรื่อยๆแหละแล้วก็ เกมที่ผมรีวิวอันแรกน่ะยอดวิวประมาณ 1,000 2,000 คนนี่แหละประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็หยุดทำช่อง YouTube ไปเลยเพราะว่า ด้วยความที่4ปีที่แล้วผมก็ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็อยู่ในช่วงที่ต้องไปทำงานนะครับแบบทำงานเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ปี2ปีที่แล้วอ่ะผมก็เริ่มจะกลับมาทำ YouTube อีกกันตอนนั้นอ่ะผมรีวิวไปก็คือรีวิวกล่อง 7-Eleven นะครับก็คือของที่แลกสแตมป์อ่ะซึ่งก็มีคนรับชมเป็นหมื่นคนนะผมก็ขอบคุณมากๆนะครับคนที่เข้ามาดูตอนนั้นนะแล้วก็ ผมก็มีรีวิวยิบย่อยเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำแบบจริงจังอ่ะจนกระทั่ง2เดือนที่แล้วนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมเจอแล้วแหละสิ่งที่ผมชอบก็คือผมอยากจะรีวิวน้ำหอมเพราะว่าผมเป็นคนชอบกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เคยมีเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งผมเคยแบบไลฟ์ Facebook เล่นๆอ่ะรีวิวน้ำหอมอย่างงั้นขำๆดีเขาบอกเอ้ยมึงรีวิวตลกดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าลองดูก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองรีวิวน้ำหอมซึ่งน้ำหอมตัวแรกที่ผมรีวิวแบบเป็นจริงเป็นจังก็คือ Moschino Toy Boy ครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนดูประมาณ500กว่าคนนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ500หรือ300นี่แหละซึ่งผมขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับยอดวิวแล้วก็ขอบคุณที่มีคนไลค์ประมาณ10กว่าคน13คนซึ่งผมก็ดีใจตอนนี้ยอดติดตาม YouTube ผมประมาณ 70-80 คนนะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะพอที่จะให้มีรายได้ไหมก็บอกเลยว่าไม่แต่ว่าผมภูมิใจไหมผมก็ภูมิใจนะในสิ่งที่ผมทำลงไป โอเคหลังจากที่ผมทำคลิปนั้นนะครับผมก็มีคลิปรีวิวน้ำหอมเรื่อยๆสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งนะครับซึ่งผมน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคลิปของผมอะครับมันไม่ใช่คลิปที่มีเสียงที่เยี่ยมยอดผมบอกไว้เลยว่าทุกวันนี้ผมรีวิวให้ทุกคนได้ดูอะผมต้องตะเบงเสียงเพราะว่าผมไม่มีไมค์นะครับผมไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อไมค์ผมพูดจริงๆ ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้คิดที่จะมาทำคลิปแบบนี้หรอกผมแค่อยากจะแนะนำตัวแล้วกันจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะ ผมเริ่มจริงจังแล้วแหละเดือน2เดือนมาแล้วผมเริ่มจริงจังกับการทำ YouTube นะครับผมอยากจะมีรายได้จากตรงนี้ซึ่ง ผมต้องยอมรับเลยจากยอดคนดูของผมมันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วคลิปของผมมันไม่ได้แมสด้วย ผมรู้ครับว่าทำอย่างไรให้แมสเคยมีน้องที่ทำงานบอกว่าพี่กินซอยจุสิอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยโอเคหลายคนที่กินซอยจุแล้วทำคลิปออกมานะครับมันก็น่าสนใจคนก็ดูเยอะแหละซึ่งผมก็รู้ว่าทำอะไรให้มันคนดูเยอะผมรู้ บางคนก็เป็นคลิปกินของที่มันประหลาดประหลาดหน่อยซึ่งมันไม่ผิดทุกคนที่กินของเหล่านั้นได้ผมพูดเลยครับคุณเก่งมากแต่ผมไม่สามารถที่จะทำได้มันไม่ใช่ตัวตนของผมการจะทำคลิปของผมมาบางทีผมมีความรู้สึกว่าผมอยากทำคลิปที่มันเป็นตัวตนของตัวเองที่ผมสามารถพูดมาแล้วแบบ นี่แหละตัวตนของเราเราพูดออกมาได้แล้วคนที่ฟังอ่ะจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงไม่ใช่มานั่ง ถ้าสมมติว่าวันนี้ผมทำซอยจุ๊ขึ้นมาแบบ ถ้าผมทำหน้าเหยเกเพราะผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระแสทางด้านลบหรือบวกแต่ ผมก็รู้สึกว่าคงไม่ใช่เร็ววันที่ผมจะทำอย่างนั้นนะครับ ผมต้องบอกไว้เลยนะผมตั้งใจกับทุกคลิปนะครับแล้วต่อไปผมก็จะทำให้มันดีขึ้นมากๆผมขอกำลังใจแล้วกันจากทุกๆคนขอบคุณมากๆจริงๆทุกคนที่เข้ามาดูผมนะครับผมตั้งใจจริงๆนะกับทุกคลิปในการตัดต่อกับการพูดผมมีการลงทุนจริงๆกับการที่ไปซื้อน้ำหอมมาทั้งอันที่ผมซื้อมาใหม่เองหรือที่ผมซื้อมาแล้ว บางทีอ่ะผมก็เคยน้อยใจนะครับ ผมพูดตรงนี้นะยูทูบเบอร์หลายคนอ่ะที่ผมไปเจอไปอ่านมาหลายคนแบบเคยทำคลิปแล้วอย่างเงี้ยบางคนเลิกทำกลางคันอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ ไปเจอบางคลิปที่แบบอย่างเช่นบางคนลุงบางคนนั่งกินข้าวเฉยคนเป็นดูเป็นแสนอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ได้รายได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกคนเรามันวาสนามันต่างกันเนาะดวงเขามีคนติดตามเยอะเขามีช่องทางการทำมาหากินที่ทำให้เขาแบบเป็นคนดังได้อะซึ่งผมก็ดีใจด้วยนะครับที่คุณแบบ มีคลิปที่แมสอะทานข้าวก็เป็นกระแสได้อะแล้วก็มีคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านติดตามอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมเป็นคนที่ไม่มีเส้นสายเลยผมเป็นคนธรรมดาผมเป็นพนักงาน ที่ทำงานคนหนึ่งเงินเดือน ระดับหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับซึ่งก็ต้องมี ภาระหนี้สินผมพูดเลยนะว่า ผมอายุ30อ่ะผมยังไม่เคยทำอะไรที่แบบอยากจะทำเลยผมเคยมีความคิดนะว่าผมจบมาแล้วอ่ะมีงานทำอ่ะผมอยากจะแบบ เอาเงินสักก้อนหนึ่งไปให้แม่อย่างเงี้ยแล้วก็ ทุกๆเดือนอยากจะส่งเงินให้น้อง มันเป็นความฝันของผมเลยนะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยที่จะทำได้สักทีอ่ะแบบว่า เงินจำนวนหนึ่งเอาไปให้แม่เนี่ยผมทำได้มากสุดก็คือแบบ เงินเล็กๆน้อยๆหรือเวลาที่แบบแม่ไม่สบายอย่างเงี้ยผมเคยเอาเงินไปให้แม่อย่างเงี้ยซึ่งเขาก็แบบเขาก็ดีใจ ซึ่งผมก็ภูมิใจจุดนั้นนะว่าแบบเราทำได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าผมพอจะมีแบบเก็บตังค์ได้บ้างเล็กน้อยอ่ะผมก็เอาเงินไปเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ยครับพาไปกินข้าวร้านหรูๆหน่อยแบบหรูของผมก็คือ MK สุกี้อย่างเงี้ยนะ หรือแม่ก็แบบว่าไปซื้ออาหารทะเลมาทำกินที่บ้านครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่แบบ แม่ชอบทำกับข้าวกินเองเพราะว่าแม่รู้สึกว่าไปกินข้างนอกบางทีแบบว่าวัตถุดิบอย่างเงี้ยเราไปหาแบบวัตถุดิบอะเราไปซื้อมาแบบได้กินกุ้งตั้งหลายตัวดีกว่าไปกินเสียเงินเยอะอะไรเงี้ยแม่ผมก็จะกินอย่างนี้นะครับแล้วแม่ผมก็เป็นคนทำกับข้าวโอเคอะแม่กับป้าผมทำกับข้าวอร่อย ผมก็เลยแบบ นั่นแหละจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้เลยคืออยากจะมีรายได้ไปเติมเต็มพวกเขานะครับแล้วก็ผมมีหนี้จำนวนหนึ่งซึ่ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมอยากจะเล่าเรื่องนี้เหมือนกันให้ทุกคนฟังเดี๋ยวผมจะเล่าสักคลิปหนึ่งเนาะมันก็เลยทำให้ผมอะต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งจากเงินเดือนผมเพื่อที่จะพยายามใช้หนี้ในแต่ละเดือนนะครับก็เลยไม่มีเงินที่จะเอาไปเป็น เงินให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยผมพูดเลยเวลาผมเห็นเพื่อนมีรถผมเห็นเพื่อน เอาเงินให้พ่อให้แม่ผมพูดเลยผมดีใจกับเขานะผมไม่เคยอิจฉาเลยผมเป็นคนหนึ่งบนผมพูดตรงนี้นะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอิจฉาใครเลยอะ หมายถึงว่าเพื่อนที่แบบมีเงินให้พ่อแม่มีรถมีบ้านเนี่ยผมไม่เคยอิจฉาผมดีใจกับเขาและรอวันที่สักวันหนึ่งผมจะมีแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ <laughs> ก็ยัง ไม่มีทีท่าเลยนะ แล้วก็ ผมสัญญากับทุกคนว่าผมจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ ทำรีวิวดีให้ทุกคนนะครับเสียงที่มันไม่ค่อยดีสักวันหนึ่งผมจะซื้อไมค์ดีมาทำให้คอนเทนต์ที่มันยังดูไม่ smooth ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ผมตั้งปณิธานกับตัวเองแล้วว่า ถึงถ้าวันหนึ่งมันไม่สำเร็จมันล้มเหลวนี่จะเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตว่ามันเป็นบทเรียนในชีวิตของผมว่า ผมเคยทำช่อง YouTube แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ผมไม่เคยขอใครเลย ผมมีช่องทาง Instagram มีผู้ติดตาม 3,000 กว่าคน ผมไม่เคยขอเขา ผมไม่เคยที่จะแบบบอกว่าผมมีช่องทาง YouTube อ่ะ ผมเพิ่งจะลงใน description ว่าแบบ ผมมีช่อง YouTube ไม่กี่วัน ผมเพิ่งจะลงใน Facebook ว่าผมมีช่อง YouTube นะ ขอร้องมาติดตามผมที หรือแบบมาดูช่วยหน่อย มาดูหน่อยมาว่าผมควรจะปรับปรุงตรงไหนครับ ผมเพิ่งจะทำ และนี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำ ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผม ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกอย่าง ถึงถ้าวันหนึ่งผมจะเลิกทำช่องนี้ไปแล้ว ผมก็จะดีใจมาก ถ้าคลิปที่ผมทำไป บางคลิปมันจะทำให้ทุกคนมีความสุข บางคลิปมันจะทำให้ทุกคนนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง บางคลิปจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า มาดูแล้วได้ประโยชน์บ้าง ผมก็จะดีใจถ้ามีคนรู้สึกแบบนั้น ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมได้ แล้วก็เม้นคุยกันได้นะครับผม ต่อไปนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้ดีๆนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ